สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะค่ะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางคนยุดยาว่าซั่นพี่น้องจ้าคนยุดยา16ทับ11ทับ1ทับ66เนาะค่ะวิ่งรูดบน8กับ9ว่าซั่นพี่น้องวิ่งรูดบน8 9เนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่า85 86 95และ96มักตัวใดกับพิจารณานำสำหรับแนวคนยุดยาว่าซั่นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวคนเนาะซั่นพี่น้อง <laughs> ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางจาเขากวดแอดมุกเนาะจาเขากวดงวดที่แล้วเด่นบนว่าซั่นเพิ่นดึง1 4 6มา1เนาะจ้าพี่น้องงวดนี้เลขเด่นอยู่ที่1 3 5 6 8ดึง1 6 8มาเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางจาเขากวดผู้ใดมักกะจังพิจารณานำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยว่ากันสำหรับแนวทางจากเขากวดแอดมุกเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าลอยบนเนาะ ร้อยบนเอ้ยหน่วยบนว่าซั่นพี่น้องบ่แม่นลอยได้หน่วยบนชนว่าซั่น3กับ5เนาะจ้าตัวรอง6 8 9เนาะสำหรับหน่วยบน แนวทางนี้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้า10หน่วยบน10หน่วยบน น้องเฟหรือว่านอขอกอหรือว่าหนุ่มขอนแก่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ5 3 5 6 3 5 6พี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าให้168เนาะจ้างวดนี้356หนุ่มขอนแก่นเราบ่เคยเปลี่ยนตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะเขาก็คือเขาหลุดก็คือหลุดของเพิ่นเนาะค่ะเอาผู้ใดมักแนวทางของหนุ่มขอนแก่นก็จังพิจารณาเนาะพี่น้องเนาะ ไปจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะค่ะ356เนาะส้นกับของยายไพอยู่ที่5กับ6เนาะค่ะ จวดจาดได้ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ไว้ส้มเป็นแนวทางมาสั่นพี่น้องแอดพฤหัสละวาเนาะ3ตัวแอดพฤหัส067 068 069 078 079แนวทาง3ตัวบนแอดพฤหัสผู้ใดมักแนวทางแอดพฤหัส2ตัวแล้วมาเบิ่ง3ตัวเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องว่าเพิ่นสิจวดจาดบ่เนาะค่ะเนาะ3ตัวบนเอาไว้ส่งมาสั่นแอดพฤหัสละวาเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า เด่นล่างเนาะพี่น้องเนาะเด่นล่างแอดบุ๊กงวดที่แล้วเขาเพิ่นให้เด่นมา136มา3กับ6งวดนี้เพิ่นบอกว่า248เนาะ248ติดดับอาจารย์ชนพลอยู่ที่2แม่นบ่อาจารย์ชนพลดับ2ล่างบ่พี่น้องงวดนี้จื้อบ่ได้ละเด้ เอานะ ดับล่างเพิ่นมาเบิงอยู่ในคลิปนี้แหละเนาะดับล่างอาจารย์ชนพลอยู่ในคลิปนี้แหละเนาะค่ะเนาะดับล่างดับบนเอามาให้ครบเทียเดียวเลยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดมาเรียวสันเพิ่นบอกว่าลักลอยบนงวดที่แล้วเขาเก่าเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้3580เนาะ3580มาลอยบนแนวทางของแอดมุกเนาะค่ะอันนี้คือแนวทางลอยบนเด้อพี่น้องเด้อ มากระจังจวดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดนอแอดโนรุดลายงวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเลยยายไพ่บริอ่านให้3ตัวบนแอดนอแอดโนหรือว่ามาตัวค่านี่แหละเนาะพี่น้องเนาะชุดเต็ม3ตัวบนเพิ่นเนาะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้องคะสำหรับผู้ใดมักแนวทาง3ตัวบนเพิ่นหลุดหลายงวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาตามต่อจ้าว่างวดนี้เพิ่นจะเข้าบ่เนาะค่ะเนาะ เด่นบนยายไพ่มาได้ทุกหลักเด้อพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าผีเสื้อเทวดาให้โชคเนาะดับ10บน4กับ9บ่มา10บนดอกว่าซั่นเอ๊เห็นแนวทางหลายสำนักหลายอาจารย์แล้วเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าดับเก้าบนนี่หลายอาจารย์แล้วเด้พี่น้อง อ่ะผู้ใดมักเก้ากับพิจารณาได้คือเก่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่ายายไพ่บอกเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับ10ล่างเนาะ น้องหนุ่มจุดยากันยุงหน่อยดิดับ10ล่างอยู่ที่9เนาะค่ะผีเสื้อเทวดาให้โชคเนาะ ดับหลัก10ล่างดับชนยายไพ่ตอนนี้ยายไพ่ก็ดับเก้าล่างเนาะค่ะ แต่ว่ายายไพ่ดับทุกหลักเนาะพี่น้องเนาะ ดับคือดับล่างเนี่ยของยายไพ่อันนี้ผีเสื้อเทวดาละว่าดับเก้าเนาะดับ9หลัก10เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางผีเสื้อเทวดาให้โชคดับล่าง7แสดงว่า97ไม่มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ9779บ่มาว่าสั่นพี่น้องเอาเป็นหยังคือบ่มายายไพ่ก็เอาเลขดับ10ล่างกับดับล่างเพิ่นมาส้นกันเนาะพี่น้องเนาะแสดงว่า9779ไม่มาถ้าผู้ใดมักจวดจ้าได้คือเก่าเนาะอันนี้ยายไพ่บอกเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์เพิ่นให้มายายไพ่ก็สิเอามาเว้าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดซุยเนาะแอดซุยงวดที่แล้วเขา36เด้พี่น้องมาตัวกลับเนาะจ้ะงวดนี้80 83 85 03 05และ53เนาะแนวทางของแอดซุยเนาะ พิจารณาได้ค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางพญาคันคากเพิ่นเด่น 71 72 73 76 77 เนาะค่ะหลักร้อยบน 6 7 9 มาเบิ่งเอาให้รวยเนาะพี่น้องเนาะเด่น 9 91 92 93 และ 96 เอาให้รวยว่าสั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางณตอนนี้ ที่กิ่งซื้อเก่าเพิ่นสิทธิ์วนอเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นบอกว่าณตอนนี้เนาะพี่น้อง หลักร้อย หลักสิบและหลักหน่วยเนาะค่ะ168 10 8 9หน่วย116เนาะค่ะ อ่ะเลขสิมาตัวใดพี่น้อง เอาไปคำนวณได้เลยเนาะค่ะพี่น้องคะพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะณตอนนี้ว่าซ่านเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางปักหลัก10บนคู่ขี้งวดที่แล้วหลุดเด้อว่าสั่นเพิ่นว่า10บนคู่ขี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดนี้เป็นเลขขี้คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดคู่เมืองเนาะค่ะผู้ใดรอแนวทาง10บนคู่ขี้เนาะค่ะ เลขขี้เด้อพี่น้องเด้องวดนี้เด้อค่ะเด้อ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางแอดคิวว่าสั่นแอดคิวไหมาเพิ่นบอกว่าวิ่งบน4 4อีหยังดีพี่น้อง มักกระจวดจ้าแต่ว่ายายไพ่เพิ่งจะลงงวดแรกเนาะแนวทางของแอดคิวเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดสวนแตงหรือว่าแอดฟินิกนี่แหละเนาะพี่น้องงวดที่แล้วเขา63เลยจ้างวดนี้มาตามต่อจ้า3ตัวบนอยู่ที่538 472 5 539 739และ950เนาะจ้า2ตัวบนมี72 73 74 05 93 94และ95แอดสวนแตงหรือว่าแอดฟินิกนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักกะจังจวดน้ำเพลินเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เอาตำเล่าฝ่าหลังฝนพี่น้อง มาเบิงค่ะ มาเบิงผู้ใดรอแนวทาง ดับบนดับล่างอาจารย์ชนะพลเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ชนะพลดับบนงวดนี้อยู่ที่3เนาะ ดับล่างอยู่ที่6ดับ6ล่างเด้อบ่แม่นดับ2เด้อพี่น้องเด้อ ดับ6สายแข็งเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางอาจารย์ชนะพลดับบน3ดับล่าง6เนาะค่ะ งวดวันที่16พฤศจิกาสำหรับผู้ใดรอแนวทาง เลขดับแอดชนะพลเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคนเพิ่นชูป้ายเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มางวดที่แล้วเขา15เลยเด้พี่น้องงวดนี้238มาตัวว่าสั่น238มาตัวอ้าว3ติดดับเหลือ2กับ8ว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมักกระจวดจาดเนาะค่ะสำหรับแนวทางคนชูเลขเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดกัปตันเนาะเด่นล่าง งวดที่แล้ว6กับ2 6กับ2ยายไพ่บอกว่าติดดับ2เหลือ6ว่าสั่นพี่น้องมา6เนาะจ้ะงวดนี้ไม่ติดดับเด้อพี่น้อง เลขงวดนี้บ่ติดดับ1กับ7มาโตว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะสำหรับแนวทางเด่นล่างแอดกัปตันเนาะค่ะเนาะ มักกะพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมักแนวทางของแอดกัปตันเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ครบ2ตัวบนไปกลับนะคะสำหรับแนวทางของ แอดน้ำพุเนาะงวดที่แล้วเขาหาหนึ่งเนาะค่ะเนาะงวดนี้ อ่ะ เพิ่นให้มาเฮาปิดท้ายด้วยแนวทางเพิ่นนี่แหละเนาะ90 92 93 95 98 02 03 05 08 23 25 28 35 38และ58สำหรับแนวทาง2ตัวเทิงไปกับแอดน้ำพุว่าซั่นเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า